ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนครับณรงค์เดช บุราณกุลกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์นะครับอาทิตย์นี้เราก็มีเรื่องที่เข้ามาประชุมนะครับ3เรื่องซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่เร่งด่วนทั้ง3เรื่องเลยครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องที่มีข่าวเรื่องการปิดโรงงานน้ำตาลนะครับซึ่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยก็คือ อ้อยที่กำลังตัดอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะส่งได้รวมถึงปัญหาของอ้อยไฟไหม้นะครับที่ยังจอดอยู่ที่ลานอยู่เนี่ยครับวันนี้เราได้เชิญคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับว่ามาตรการที่ดำเนินการเป็นอย่างไรนะครับก็ได้คำตอบว่าสิ่งที่ดำเนินการอยู่เนี่ยจริงๆไม่ได้อาศัยแนวนโยบายของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลนะครับแต่ว่าเป็นอำนาจของทางกระทรวงอุตสาหกรรมที่ใช้กฎหมายโรงงานเนี่ยเข้าไปดำเนินการจัดการกับกิจการนะครับเมื่อสอบถามว่าได้มีมาตรการเพื่อรองรับปัญหาดังกล่าวหรือไม่ว่าถ้าสมมติว่าปิดโรงงานไปแล้วเนี่ยอ้อยที่ยังไม่ได้ตัดหรืออ้อยที่ไฟไหม้เนี่ยจะดำเนินการอย่างไรอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับก็กลับได้รับคำตอบว่า ยังไม่ได้มีมาตรการนะครับโดยแจ้งว่าอ้อยที่ไฟไหม้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไปดำเนินการส่งที่โรงงานอื่นๆซึ่งอันนี้ทางกรรมาธิการก็แสดงความเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่า ทางมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติว่าปีนี้เนี่ยจะให้การรับอ้อยไฟไหม้เป็นศูนย์การที่มอบให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยดำเนินการแจ้งเพื่อส่งอ้อยเนี่ยอ้อยไฟไหม้ไปโรงงานอื่นจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราได้สอบถามไปรวมถึงประเด็นเรื่อง เงินที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ตัดอ้อยสดนะครับตันละ120 บาทเนี่ยก็ได้รับคำตอบว่าวันนี้ทางคณะกรรมการเนี่ยก็ได้มีมติส่งไปที่คณะรัฐมนตรีแล้วนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีคำตอบกลับมาว่าจะดำเนินการจ่ายให้หรือไม่ซึ่งทางการกรรมาธิการเนี่ยก็ได้เร่งรัดไปนะครับเพราะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยซึ่งอุตส่าห์ลงทุนลงแรงเนี่ยตัดอ้อยสดไปแล้วให้สามารถที่จะมีรายได้เงินเข้ามาชดเชยในส่วนนี้เนื่องจากการตัดอ้อยสดเนี่ยก็มีต้นทุนที่สูงกว่าอ้อยไฟไหม้ในเรื่องที่2เนี่ยที่เข้าประชุมก็เนื่องจากเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วที่มีข่าวว่าทาง GACC เนี่ยได้ระงับการนำเข้าน้ำเชื่อมจากประเทศไทยนะครับเนื่องจากบอกว่าน้ำเชื่อมดังกล่าวเนี่ยมาจากโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐานวันนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับทางคณะกรรมาธิการเกษตรเนี่ยได้เชิญหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะทางมกช.ทางอย.นะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาชี้แจงในคณะกรรมาธิการเนี่ยทางกรรมาธิการก็สอบถามไปเลยว่าตั้งแต่ทาง GACC ได้ดำเนินการ ระงับการนำเข้าของประเทศไทยเนี่ยได้มีการไปตรวจโรงงานทั้งหมด วันนี้ทราบว่ามีทั้งหมด78โรงงานเนี่ย แล้วหรือเปล่านะครับคำตอบที่ได้ก็คือยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปตรวจสอบนะครับดังนั้นทางคณะกรรมาธิการเกษตรเองเนี่ย ก็เลยขอร้องนะครับ โดยเราจะมีการทำหนังสือไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อร้องขอให้ทางอย.เนี่ยเข้าไปดำเนินการตรวจสอบโรงงานทั้งหมดนะครับโดยเริ่มจากโรงงานที่มีประวัติการส่งน้ำเชื่อมเนี่ยครับไปทางประเทศจีนว่าได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐานอย่างไรคิดว่าปัญหานี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างนิ่งนอนใจมากเกินไปสิ่งที่ผมเป็นห่วงคือว่าหากเราปล่อยปัญหานี้ไว้เนิ่นนานเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของสินค้าการเกษตรอื่นๆที่ไทยส่งไปประเทศจีนนะครับเพราะว่าตอนนี้ GACC เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีบทบาทสำคัญมากนะครับต่อ การส่งออกสินค้าเกษตรของไทย เรื่องสุดท้ายที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยครับก็เป็นเรื่อง ที่เป็นข่าวเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเรื่ององุ่นไชมัสคัสซึ่งมีการตรวจพบสารตกค้างนะครับซึ่งทางคณะกรรมาธิการเกษตรเองเนี่ยก็มีความเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าสินค้าเกษตรที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยครับมีกฎหมายที่ควบคุมอยู่2ตัวกฎหมายฉบับแรกก็คือพรบกักพืชนะครับซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตรที่จะคอยตรวจสอบเรื่องสุขอนามัยพืชนะครับทั้งโรคและก็แมลงในส่วนที่2คือกฎหมายพรบอาหารของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะคอยกำหนดเรื่องความปลอดภัยของอาหารซึ่งทางกรรมาธิการเกษตรเนี่ยก็คาดหวังนะครับว่า จะมีการร่วมมือของหน่วยงานต่างๆเพื่อปรับปรุงมาตรการนะครับในการตรวจสอบสินค้าทั้งพืชผักผลไม้ที่นำเข้าเนี่ยให้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภครวมถึงมีมาตรการที่เหมาะสมในการกำกับดูแลให้สามารถที่จะตรวจสอบได้จริงตามระเบียบที่ออกมาทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของทั้งพี่น้องเกษตรกรและผู้บริโภคนะครับ โดยในสัปดาห์ถัดไปนะครับอีก2สัปดาห์เนี่ยทางคณะกรรมาธิการเกษตรเนี่ยก็จะมีการไปติดตามนะครับเรื่องการจำหน่ายสินค้าดังกล่าวเนี่ยนะครับทั้งผักผลไม้ที่นำเข้ามาเนี่ยที่ตลาดค้าส่งนะครับซึ่งจะไปดูว่าสิ่งที่กฎหมายกำหนดกับสิ่งที่ปฏิบัติจริงสามารถนำไปปฏิบัติหรือไม่แล้วก็มีอะไรที่ควรปรับปรุงนะครับก็นี่คือ งานของคณะกรรมาธิการเกษตรในสัปดาห์นี้ครับขอบคุณครับ